And the Trump administration may have sent Thailand a letter announcing it will impose a thirty-six percent tariff on Thai imports to the U S.
We're gonna put the biggest tariffs because tariffs are gonna make us rich.
ทางตรงเนี่ยผมเห็นว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เรากังวลมากกว่าคืออย่างนี้รถปิกอัพเราขายให้ใครล่ะ เราขายให้เกษตรกร เราขายให้คนที่ทำธุรกิจถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อ๋อนี่ทางอ้อม
ถ้าถูกไหมฮะถ้า
อืม
ผลิตผลทางการเกษตรเราส่งออกได้ไม่มาก หรือแม้กระทั่งเราโดนตลาดนำเข้าใช่ไหมครับ เข้ามาแทรกแซง เพราะฉะนั้นเกษตรกรรายได้ลดลง
อืม ค่ะ
นะครับเขาก็มีเงินที่จะซื้อรถปิกอัพน้อยลง
อืม
นะครับ หรือตรงกันข้ามธุรกิจอาหารที่เราส่งออกทูน่านู่นนี่นั่นใช่ไหมครับไปเนี่ย
ค่ะ
ถ้าตรงนั้นได้รับผลกระทบ demand เขาลดลง คนก็ซื้อรถปิกอัพน้อยลงนะ
จะมีแบบมีล้มอีกเยอะไหมคะ เอส เอ็ม อี
ถ้าถามผมไปหมดแล้วนะ เพราะนั้นเจ้าที่อยู่นี่น่าจะเป็นเจ้าที่ที่คิดว่าจะ
อ๋อ แกร่งนะ
สู้กันอีกสัก สามสี่ ปีแล้วกันอ่ะชิ้นส่วนยานยนต์เราที่ส่งเข้าไปอะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่มันเป็นเหล็กกับอลูมิเนียมอะครับ เราก็เลยถูกขายนี้เข้าไปนะครับแล้วมันจะเป็นลักษณะของ
อืม
section สองสามสอง บวก most favor nation เอ็ม เอฟ เอ็น ซึ่ง เอ็ม เอฟ เอ็น เนี่ยเราโดนประมาณสักสอง สองกว่าๆก็จะเป็น ห้าสิบ ตรงนี้นะครับของของ raw material ตัวนั้นคูณเข้าไป
อืม
แล้วทั้งก้อนมาบวกอีกสองกว่าๆตอนนี้ภาพออกไหม
อืมก็ห้าสิบสอง กว่า
อะไรก็ว่าไปนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ที่เราส่งเยอะๆตอนนี้ครับมันจะเป็นพวกผมเรียกว่าเป็น engine and transmission นะครับ ก็คือเครื่องยนต์แล้วก็ระบบส่งกำลังนะครับ
อืม
ที่เราส่งไปเยอะ
ค่ะ
ถามว่าทำไมเราส่งเยอะ ถ้าผลิตรถจากประเทศต่างๆ เหล่านี้แล้วส่งไปอเมริกาโดนกำแพงภาษี
อืม
ถ้าบริษัทเหล่านี้เลือกที่จะย้ายฐานผลิตไปผลิตในอเมริกาเลย ไปผลิตในอเมริกาเลยนะครับ ก็จะต้องใช้ชิ้นส่วนเหล่านี้ครับ ส่งเข้าไป
อืม
ส่วนเหล่านี้ส่งจากไทยเนี่ยจะไปโดนกำแพงอย่างไรนะครับ แต่ว่าถ้าถามผมผมกลับไปที่ตอบเมื่อกี้ผมเห็นว่าถ้าเราจะส่งชิ้นส่วนเครื่องยนต์เข้าอเมริกานะครับ เพื่อให้อเมริกาเขาผลิตรถนะครับ แล้วก็ส่งไปประเทศอื่นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ส่งเซาท์อเมริกาส่งอะไรเงี้ยนะครับเเราจะได้รับ Impact จาก Section สองสามสอง มากกว่า Reciprocal Tariff
สวัสดีค่ะ วันนี้เราชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์แล้วก็อุปกรณ์นะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเยอะทีเดียวค่ะ แล้วก็ในช่วงของปีที่แล้วที่เราคุยกันมา เขาบอกว่ามันลงไปอยู่ที่ก้นเหว สิ่งที่สำคัญก็คือเรามีเห็นอุตสาหกรรม อี วี ที่เข้ามาตั้งนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ประกอบการไทยเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่นะคะ ประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์ อี วี ของจีนที่เข้ามา เพราะว่าเนื่องจากว่าการผลิตชิ้นส่วนบางอย่างเนี่ยคนไทยก็อาจจะยังผลิตไม่ได้คุณภาพอาจจะยังไม่ถึงนะคะ เขาก็ต้องนำเข้ามาก่อนนะคะ โดนนั้นไปดอกแรกนะคะ ดอกต่อมาก็คือความซบเซาของ ภาวะเศรษฐกิจของเราเองก็ทำให้สถาบันการเงินไม่ปล่อยกู้นะคะ ฉะนั้นก็ทำให้ยอดขายรถยนต์ก็ตกลงไปได้กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ก็ค่อนข้างกระทบหนักทีเดียวค่ะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพูดคุยกัน เพราะว่าเราคุยนอกรอบกับทางผู้ประกอบการเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคืออาจจะพ้นอาการโคม่ามาได้นิดนึง แต่ก็ยังต้องอยู่ห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็อาจจะพ้นก้นเหวมาได้ แต่ก็ยังต้องเกาะขอบเหวอยู่ ยังไม่สามารถผ่านขึ้นมาเหนือขอบเหวได้นะ สิ่งที่ผู้ประกอบการเขาบอกว่าต้องยืนระยะให้ได้นะคะ ในช่วง สามถึงสี่ ปีนี้ ใครที่ตอนนี้อยู่อุตสาหกรรมนี้ต้องยืนระยะให้ได้ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราไปร่วมพูดคุยกันนะคะ และรวมไปถึงเรื่องของการเก็บภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐอเมริกาเป็นภาษีศุลกากรนะคะ ในกลุ่มอุตสาหกรรมนี้จะได้รับผลกระทบไปด้วยหรือเปล่า วันนี้ค่ะ เราคุยกับคุณสุพจน์ สุขพิศาลนะคะ ประธานกลุ่มอุตสาหกรรมชิ้นส่วนแล้วก็อะไหล่ยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณสุพจน์ค่ะ วันนี้อยากชวนคุณสุพจน์คุยเนี่ยไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน ก็คือเรื่องของการเก็บภาษีของสหรัฐอเมริกาเป็นภาษีศุลกากรนำเข้าไปหวยจะออกมาแบบไหนตัวเลขจะเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้
อืม อืม อืม
แต่ทีเนี้ยภาคอุตสาหกรรมเนี่ยที่เราเข้าไปดูจากกระทรวงพาณิชย์เนี่ยโหส่งออกติดอันดับหนึ่งในสิบของส่งออกนะคะชิ้นส่วนยานยนต์แล้วก็อุปกรณ์
ครับ
อันนี้เรากระทบเยอะไหมคะเนี่ยค่ะ ตัวเลขมันออกมาประมาณเนี้ยค่ะ ตามที่โชว์ตามนี้เลยนะคะ
อ่า อ่าได้ครับงั้นผมขอขอใช้หน้านี้ในการช่วยช่วยตอบนะครับช่วยคุณเอา
ค่ะ
เอ่อตัวเลขที่เราแท็กจากกระทรวงพาณิชย์เนี่ยปีหนึ่งเราส่งไปประมาณ ห้าพัน ล้านสำหรับพิกัดที่เราเขาเรียกว่าเป็นยานยนต์และส่วนประกอบเนาะนะครับรถยนต์และส่วนประกอบนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ ห้าพัน ล้านผมก็ทำพายชาร์ตมาให้ดูว่าแบ่งเป็นชิ้นส่วนประเภทใดบ้างนะครับก็พอเราแท็กมาปรากฏว่าเราเจอว่าส่วนที่มากที่สุดสีน้ำเงินเนี่ยครับมันเป็นแล้วผมเรียกสั้นๆว่ายางล้อแล้วกันครับนะครับยางล้อคือล้อรถยนต์เนี่ยล้อรถ
ค่ะ ค่ะ
passenger car ล้อรถบรรทุกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้คือส่วนที่ส่งออกไปใช้คำว่าสองในสามเลยครับสองในสามนะครับส่วนที่เหลือเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นพวก
ค่ะ อืม
accessory นะครับพวกชิ้นส่วนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นผมตอบเบื้องต้นนะครับว่ายางล้อสองในสามเนี่ยคงได้รับผลกระทบพอสมควรนะครับพอดีต้องขอโทษด้วยข้อมูลของยางล้อเนี่ยผมอาจจะได้ไม่ชัดเท่าไหร่แต่ว่าเท่าที่คุยกับกลุ่มยางในสภาอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเขาเสียยิบย่อยมากครับคือเขามี
อืม อืม
เอ็ม เอฟ เอ็น เนาะ Most Favored Nation นะครับ
ค่ะ
มี Anti Dumping ครับสำหรับยางด้วยนะครับสำหรับจากอเมริกาในการเข้าอเมริกานะครับแล้วยังมี
อืม อืม
reciprocal นะครับที่จะเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นสามอย่างรวมกันเนี่ยบางพิกัดเนี่ยเขาขึ้นไปถึง
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคุณนาว นะครับถ้า
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่นะครับซึ่งถ้าเป็นพิกัดนั้นเนี่ยเดือดร้อนหนักแต่ก็มีบางพิกัดนะครับที่ เข้าเข้าสู่ section ที่เรียกเขาเรียกว่า section สองสามสองสิ่งที่ผมอยากจะเล่าในสไลด์นี้ถ้าเราพักเรื่องยางล้อไว้เนี่ยส่วนที่เหลือที่เป็นชิ้นส่วนยานยนต์ที่ผมรับผิดชอบเนี่ยนะครับจะแบ่งเป็นสองส่วนอันแรกส่งเข้าโรงงานประกอบในอเมริกา
ค่ะ
ส่วนที่สองก็คือส่งไปเป็น
อืม
accessory นะครับก็คือเป็นอะไรนะอะไหล่ทดแทนนะครับเป็น
อืม อืม
consumable เป็นอะไหล่อะไรต่างๆพวกนี้นะครับมีสองแบบ
อืม
เอาแบบแรกก่อนแบบแรกที่ส่งเข้าโรงงานประกอบอันนี้มีน้อย
อืม
เพราะไม่ใช่ไม่มีนะคือมีแต่มีน้อยเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม อืม อืม
รถยนต์ในอเมริกาเนี่ยเขาเป็นคนละโมเดลกับเราครับ
อืม
เพราะฉะนั้นชิ้นส่วนที่เราผลิตเนี่ยมันไม่ได้ใช้สำหรับรถเขาด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่มีความจำเป็นต้องนำเข้านะครับ
อืม อืม
เท่าที่ผมทราบเขาใช้วิธีไปตั้งฐานการผลิตในเม็กซิโกแล้วก็
อืม
นำเข้าในอเมริกามากกว่านะครับแต่อาจจะมีสัก
อืม
สองสาม รายที่เป็นผู้ประกอบการในไทยที่บังเอิญเป็นชิ้นส่วนเขาที่เขา sourcing จากประเทศไทย คือต้องเล่าให้คุณเอาฟังนี้บริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนที่เป็น
อืม
tier หนึ่งเนี่ยเขาเป็น global เป็น global business เนาะเพราะนั้นเขาจะเป็น
ค่ะ
global sourcing ครับถ้า part ไหนบังเอิญ plant ในประเทศไทยผลิตได้แล้วก็แข่งขันได้เรื่องของต้นทุนเนี่ยเขาอาจจะ shipment จากไทยไปก็ได้ซึ่งอันนี้มีแจ็คพอตโดนบ้างนะครับแต่ว่า น่าจะไปเข้า section สองสามสองที่ผมจะพูดต่อไป เนาะ
อืมค่ะ
ไม่ใช่เรื่อง reciprocal tariff นะครับ
อ๋อ
กลุ่มที่สองครับเป็นกลุ่ม
อะไหล่ทดแทน
accessory นะครับอันนี้ต้องบอกว่าณปัจจุบันผู้ผลิตไทยเข้าไปในตลาดอเมริกาได้ไม่มากฮะ นะครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่ามันคงมีช่องทางครับในการเข้าอาจจะต้องผ่าน
อืม
trader นะครับต่างๆนะครับช่องทางต่างๆนั้นซึ่งเราน่าจะยังต้องต้องต้องใช้ความพยายามในการเข้าสู่ตรงนั้นมีบ้างแต่ยังได้ไม่มากด้วยเหตุนี้ครับตัวเลขมันจึงยังไม่เยอะ
อืม อืม ค่ะ
นะครับครับทีนี้
ค่ะเอ๊ะคุณสุภ
ครับเชิญครับ
เรียนถามนิดนะ สอง สองประเภทเนี่ยที่เราเข้าไปไม่เยอะเนี่ย เป็นเพราะอะไรคะ เป็นเพราะว่า เอ่อ เราไม่ตรงกับเขา หนึ่ง หรือว่าส่วนหนึ่งเขาอาจจะมีเจ้าถิ่นอยู่แล้ว
อ่า อ่าก็เป็นไปได้
คือคู่แข่งที่แข็งแกร่งอยู่แล้วหรือเปล่า
ก็เป็น งั้นผมผมเล่าภาพใหญ่
ในในในการแข่งขันเป็นอย่างนี้ค่ะ
เล่าภาพใหญ่ให้คุณเอาฟังนี้เนาะถ้าถ้าผมพูดถึง after market ใช่ไหมฮะ after market เนาะคือพวกอะไหล่ทดแทนเนาะ ในโลกนี้ มีอยู่สี่ที่ฮะมีอยู่สี่แหล่ง
อืม
นะครับหนึ่งคืออิตาลีอิตาลีเนี่ยก็จะเป็นพวกอะไหล่ทดแทนของแบรนด์ยุโรปนะครับ
อืม ค่ะ
เป็น อังกฤษเยอรมันอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ทางเดียวกับเรานะครับไต้หวันฮะไต้หวันเนี่ยเป็นทางเดียวกับเราก็คือรถญี่ปุ่น
ค่ะ
พวกรถญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
after market จะใช้ไต้หวันเป็นหลักเลยในโลก
อืม
นะครับแล้วก็ไทย แล้วก็ที่มาใหม่คือจีนฮะ คือจีนเนี่ยทำทุกทุกแบบเลยฮะทั้งรถญี่ปุ่นรถเกาหลีรถ
อืม
จีนเองนะครับก็เพราะนั้น คู่แข่งเราน่าจะมีอยู่ สองเจ้าก็คือไต้หวันกับจีนนะครับเพราะนั้นในอเมริกาเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าเป็นรถแบรนด์ญี่ปุ่นในอเมริกานะครับ
อืม
after market เนี่ยเราน่าจะมีคู่แข่งคือไต้หวันกับจีน นะครับซึ่งก็อย่างที่เราทราบแหละครับ
อืม
ถ้าเป็นไต้หวันผมว่าเราน่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงนะ นะครับ
อาใช่
ในแง่ของราคาเนาะนะครับคุณภาพเราก็พอได้
อืม
แต่ถ้าเป็นจีนเนี่ยเราน่าจะเสียเปรียบเรื่องต้นทุน
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าวัตถุดิบต้นน้ำเราก็ไม่มี
อืม ค่ะ
economy of scale เราก็สู้เขาไม่ได้นะครับก็
อืม
อันนี้ก็จะเป็นน่าจะตอบคำถามคุณนาว่าเราน่าจะยังมีคู่แข่งสองเจ้านั้นนะครับ ที่ที่จะต้องแข่งกับเขาในการเข้าตลาดอเมริกาครับ
โอ้ แต่อันนี้คือไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า เอ่อ เขาเก็บภาษีจีนชิ้นส่วนเยอะหรือเปล่า
อ่าอ่า
<chuckles> ถ้าเขาเก็บเยอะเราน่าจะมีโอกาสเก็บน้อย
ก็ต้องลุ้นอันนี้ต้องลุ้นใช่ ใช่
อันนั้นต้องไปลุ้น
ผมผมแชร์คุณเอางี้ คือถ้าตลาดเนี้ย บางคนอาจจะบอกว่าเป็นวิกฤต แต่ว่าถ้าสำหรับเรา เพราะเราได้น้อยอยู่แล้วไงปัจจุบันเนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจีนเนี่ยเขาโดนตามที่เป็นข่าวจริงๆเนี่ย อันนี้จะเป็นโอกาสของผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยนะ
อืม
ที่จะส่งเข้าอเมริกานะ
อืม
โทษ ถ้าจีนเขาโดนตามเป็นข่าว แล้วของเราโดนไม่ถึง สามสิบหก นะครับเช่นยกตัวอย่างเองว่าเราลงมาสัก
อา <chuckles>
ยี่สิบ ยี่สิบต้นๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
อันนี้เป็นโอกาสของผู้ผลิตไทยที่จะเข้าไปที่นั่นครับครับ
ค่ะ อันนี้มีเงื่อนไขนิดหนึ่งนะคะว่าต้องประมาณสัก
ครับ
ยี่สิบ นะคะ เราถึงจะแข่งได้
ครับ
เพราะว่าต้องไปดูไต้หวันอีก เพราะว่าไต้หวันนี่คุณโดนัลด์ ทรัมป์แกยังไม่ประกาศมาเลยว่าไต้หวันประมาณสักเท่าไรนะคะ
ใช่ใช่
ก็ต้องไปดูตรงนั้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับครับ ครับ ผมผมเพิ่มข้อมูลให้ตรงนี้
ทีนี้
ผมข้อมูลให้ตรงนี้เอ่อจริงๆแล้วผู้ผลิตชิ้นส่วนเนี่ย
ได้ค่ะ
คำถามคุณเนาเรื่อง reciprocal tariff เนี่ยครับ ผมเห็นว่าถ้าไม่ใช่ยางล้อเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ค่อยได้รับผลกระทบ จากตรงนี้นะครับ
อืม โอเค
เพราะอะไรฮะ เพราะเราโดนตรงนี้อยู่แล้วครับ เราโดนเขาเรียกว่าเป็นภาษีเพื่อความมั่นคงครับ
อืม
ของทางอเมริกาเอง
ภาษีเพื่อความมั่นคง
อ่านะครับเขาเขาเรียกว่า
อืม
section สองสามสอง คือ ในอเมริกาเนี่ยเขาจะต้องปกป้องอุตสาหกรรมที่เป็นเหล็กและอลูมิเนียมกับทองแดง
ค่ะ
เหล็กอลูมิเนียมทองแดงสามอย่าง
อืม ค่ะ
อเมริกาเขาถือว่าสามตัวเนี้ยส่งผลกับความมั่นคง เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องยุทธภัณฑ์ เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
เอ่อเอ่อเอ่อ infrastructure ในประเทศเขา เพราะนั้นเขาตั้งกำแพงเนี้ยครับมานานหลายปีแล้ว
อืม
อันเนี้ยมาจริงๆแล้วมาตั้งแต่ทรัมป์หนึ่งแล้วนะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่มันกระทบผู้ผลิตเราเนี่ยครับเพิ่งจะโดนเมื่อเดือนมีนานี่เองครับ เมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมานี้นะครับนะครับ
อืม
ก็โดน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ ข่าวร้ายก็คือตั้งแต่ สี่ มิถุนาเนี่ยครับเขาประกาศขึ้นจาก ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบ ตัว section สองสามสอง แต่ผมอธิบายนิดนึงนะ สมมุติเจ้าโทรศัพท์มือถือนี้หนึ่งเครื่องครับ ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เหล็ก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่ผมจะโดนคือ ห้าสิบคูณห้าสิบ นะ
อืม
ก็คือโดนขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ value ของเหล็กที่อยู่ในชิ้นงานนี้
อืม
นะทันไหมนะครับ อันนี้คือ section สองสามสอง นะครับ
อืม
นะครับ แต่ข่าวดีก็คืออย่างนี้ครับ โดนทุกประเทศครับ ไม่ใช่โดนเฉพาะไทย ใครที่จะส่งเข้าอเมริกาโดน
อืม
section สองสามสอง
ค่ะ
หมด ไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรืออลูมิเนียม
ค่ะ
ทีนี้บังเอิญชิ้นส่วนยานยนต์เราที่ส่งเข้าไปอะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่มันเป็นเหล็กกับอลูมิเนียมอะครับ เราก็เลยถูกข่ายนี้เข้าไป นะครับแล้ว
อืม
มันจะเป็นลักษณะของ section สองสามสอง บวก most favor nation เอ็ม เอฟ เอ็น ซึ่ง เอ็ม เอฟเอ็น
อืม
เนี่ยเราโดนประมาณสัก สอง สอง กว่าๆก็จะเป็น ห้าสิบ ตรงนี้นะครับของของ raw material ตัวนั้นคูณเข้าไป
อืม
แล้วทั้งก้อนมาบวกอีกสองกว่าๆตอนนี้ภาพออกไหม
อืมก็ห้าสิบสองกว่า
อะไรก็ว่าไปนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ของเนื้อเหล็กนะ ของเนื้อเหล็กหรือเนื้ออลูมิเนียมนะ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าโดนตรงนี้แล้ว reciprocal จะไม่เป็นภาษีที่ซ้ำซ้อน นะครับเพราะฉะนั้นที่เรา
อ๋อ
aim ที่ที่เราโฟกัสเราโฟกัสตรงนี้มากกว่าเรื่องของ reciprocal ครับคุณเอาครับ
อ๋อเพราะอันนี้มันสูงจาก reciprocal ไปแล้ว แล้วมันก็ถูกแยกออกจากกัน
มันมันมันคิดคนละมุมนิดนึงฮะ
ค่ะ
reciprocal สมมติถ้าโดนสามสิบหกนะสามสิบหกของทั้งชิ้น
อ่าใช่
แต่อันนี้มันคือห้าสิบของเหล็ก หรืออลูมิเนียมที่อยู่ในนี้เท่านั้น
อืม เขาจะไม่เก็บซ้ำซ้อน
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำใช่ครับ ถ้าโดนนี้เราจะไม่ไปซ้ำตรงนั้นครับ
อ๋อแต่อันนี้ถูกเก็บตั้งแต่มิถุนายนแล้ว
อ่าใช่ครับนี่มิถุนาสองพันยี่สิบห้านี่โดนแล้วครับครับ
ค่ะก็คือโดนทุกประเทศประเทศไหนที่แบบว่า
ทุกประเทศ
มากที่สุดคะที่ส่งไปที่สหรัฐอเมริกา
โอ้อันนี้ไม่มีตัวเลขกันเนาะอ่าไม่มีตัวเลข
จีนป่ะคะ จีนกับไต้หวันไหมคะเนี่ยที่บอกเมื่อสักครู่นี้
อ่าถ้าถ้า after market ผมผมอ่าเชื่อว่าน่าจะเป็นสองประเทศนั้น เพราะเราส่งน้อยไง เพราะในโลกมีแค่สามที่เนาะ อ่าถ้าไม่นับอิตาลีเนาะอิตาลีก็จะเป็นแบรนด์รถยุโรปเขานะฮะแต่ถ้ารับนับรถญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไทยเราส่งน้อยก็น่าจะเหลือสองอันที่คุณนาวพูดถึงนะครับครับ
อืมทีนี้เราถามกลับกันนะคะคุณสุพจน์คะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่ยกเว้นยางล้อรถยนต์อันนี้กระทบเยอะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยแต่ถ้ามันเป็นชิ้นส่วนทั่วๆไปอย่าง
ครับ
after market อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ส่งไปนั้นเยอะทีนี้เราส่งไปไหนที่เยอะคะแล้วก็พอเจอภาษีที่แบบว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาเปลี่ยนเลยต้องบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะคะสำหรับเรื่องของการค้าขายเนี่ยเอ่อเราได้เราเสียมากกว่ากันคะ
อืม อืม
เราส่งไปตลาดไหนและไอ้นี้มันจะกระทบกับตลาดอื่นที่ไม่ได้ส่งไปสหรัฐเนี่ยหรือเปล่า
โอเค ผมโชว์ด้วยภาพนี้เนาะนะครับ อันนี้เป็นยอดส่งออกชิ้นส่วนยานยนต์นะครับ
ค่ะ
ก็
อืม
ที่เราส่งเยอะๆตอนนี้ครับมันจะเป็นพวกผมเรียกว่าเป็น engine and transmission นะครับ ก็คือเครื่องยนต์แล้วก็ระบบส่งกำลังนะครับ
อืม
ที่เราส่งไปเยอะ
ค่ะ
ถามว่าทำไมเราส่งเยอะ เพราะว่า ต้องบอกว่าค่ายญี่ปุ่นเนาะเขามาตั้งโรงงานประกอบรถยนต์ในไทย เขาก็มีโรงงานก็เลยมีโรงงานทำเครื่องยนต์ในประเทศไทยด้วย
ค่ะ
ทีนี้พวกผมเนี่ยที่ผลิตชิ้นส่วนให้กับเครื่องยนต์เหล่านี้นะครับ ก็เลยได้โอกาสในการที่เขาส่งเครื่องยนต์นั้นออกไปยังประเทศ
ค่ะ อืม
ปลายทางที่เขาจะประกอบรถยนต์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเซาท์แอฟริกา
ค่ะ
หรืออาร์เจนตินา
อืม
หรือประเทศต่างๆในอาเซียน นะครับก็เลยได้อานิสงส์ในการส่งตรงนั้นไปด้วยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอบคำถามคำถามคุณนาวว่าตอนนี้ที่เราส่งไปมากๆคือหนึ่ง
อืม
ส่งกลับญี่ปุ่นนะครับสองส่งในอาเซียนสามส่งเซาท์แอฟริกา
อืม
ก็ ถ้าถามผม ประเด็นมันมีตรงนี้ฮะ ประเด็นมันอยู่ที่ ถ้าผลิตรถจากประเทศต่างๆเหล่านี้แล้วส่งไปอเมริกาโดนกำแพงภาษี
อืม
ถ้าบริษัทเหล่านี้เลือกที่จะย้ายฐานผลิตไปผลิตในอเมริกาเลย ไปผลิตในอเมริกาเลยนะครับ ก็จะต้องใช้ชิ้นส่วนเหล่านี้ครับ ส่งเข้าไปนะครับ นั้นชิ้นส่วนเหล่านี้ส่งจากไทยเนี่ยจะไปโดนกำแพงอย่างไรนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าถามผมผมกลับไปที่ตอบเมื่อกี้ ผมเห็นว่าถ้าเราจะส่งชิ้นส่วนเครื่องยนต์เข้าอเมริกานะครับ เพื่อให้อเมริกาเขาผลิตรถนะครับ แล้วก็ส่งไปประเทศอื่นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ส่งเซาท์อเมริกาส่งอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อเราจะได้รับ Impact จาก Section สองสามสอง มากกว่า Reciprocal Tariff นะครับ ถ้าในมุมมองผมน่าจะเป็นประมาณนี้ครับ
อืม โอเคค่ะฉะนั้นเนี่ยตลาดอเมริกาจะไม่ตลาดใหญ่สุดในเรื่องการชิ้นส่งชิ้นส่วนไป
ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยครับใช่ครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยไอ้ผลกระทบตรงเนี้ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะทีนี้มีประเด็นหนึ่งนะคะคือผู้ที่ผลิตชิ้นส่วนในประเทศไทยเนี่ยเป็นคนไทยหรือว่าเป็นการลงทุนจากต่างประเทศที่เข้ามาผลิตในประเทศไทยด้วยสัดส่วน
อือฮึ เอ่อผมตอบด้วยพีระมิดนี้พีระมิดขึ้นไหมครับที่หน้าจอ
อืม
นะฮะก็สีเนี่ยครับเป็นตัวตอบคำถามคุณเนาเลยนะครับถ้าเราดูที่ชั้นกลางกับที่ฐานของพีระมิดเนี่ยนะครับสีที่เป็นสีอะไรนะฮะสีชมพูส้มเลยเนี่ยนะครับอันนี้คือต่างชาติครับคุณเนาถ้าสีเขียวคือไทยครับเพราะฉะนั้นสองส่วนเนาะถ้าเป็น
ค่ะ อืม
tier หนึ่งถ้าเป็น tier หนึ่งบริษัทขนาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
เป็นไทยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
ที่เหลือเป็นต่างชาตินะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็น tier สอง tier สามคือทำ component ย่อยๆแล้วก็ส่งให้ tier หนึ่งอีกทีเนี่ยนะครับเป็นไทยประมาณ
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมค่ะ
ครับ
อันไหน value เยอะกว่ากันฮะระหว่าง tier หนึ่งกับ tier สอง
tier หนึ่งแน่นอนครับ tier หนึ่ง value มากกว่าครับครับ
โอเค ถ้าอย่างนี้ tier หนึ่งเขาก็พูดง่ายๆคือได้ผลประโยชน์ไปแล้วกันนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่กระทบอยู่ดีค่ะแล้วส่วนมาก
เราเราได้แรงงานเราได้แรงงานครับครับ
อ๋อเป็นเรื่องแรงงานเป็นส่วนมากอย่าง tier หนึ่งเนี่ยที่บอกคนไทยสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นบริษัทขนาดใหญ่หรือเปล่าคะหรือว่าเป็นผู้
ใช่ครับ
เอส เอ็ม อี ฮะ
ผมผมเข้าใจว่าเอ่ยชื่อได้แหละก็คือเป็นบริษัทที่เรารู้จักกันไทยซัมมิตออโต้พาร์ทซัมมิตออโต้
เป็นบริษัทขนาด อ๋อ อืม อืม
สมบูรณ์ออโตโมทีฟอะไรต่างๆเหล่านี้ครับครับ
อืมฉะนั้น tier สองกับ tier สามเนี่ยที่หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนไทยอันนี้จะกระทบเยอะหน่อยถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ใช่ตอนนี้ก็ลำบากเลยนะครับ
กับกลุ่ม
เอส เอ็มอี
ค่ะ
จะลำบากหน่อยครับใช่ครับ
ตอนตอนนี้เขาเขาเจออะไรบ้างคะสำหรับ tier สองเนี่ยที่กำลังเขาเจอโจทย์ใหญ่โจทย์ยากของเขาเนี่ยที่จะเดินไปข้างหน้าเนี่ย
โอเค โอเคสักสองสามประเด็นแล้วกันเนาะนะครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกแน่ๆแหละคือ demand ลดลงใช่ไหมครับที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นว่า
อืม โอเค
ตัวเลขหดมานะครับจากเดิมเราเคยผลิตสองล้านตอนนี้มาเหลือล้านสี่อันนี้ได้รับผลกระทบแน่ๆนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
เรียกว่าเจ้าที่ไหลไม่ไหวเจ้าเจ้าที่ไปไม่ไหวก็ give up ไปแล้วนะครับก็เรียกว่าย่อตัวปรับตัวกันสุดฤทธิ์นะครับอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองในแง่ต้นทุนถูกไหม
อืม อืม
นะครับต้นทุนที่ปรับเพิ่มอย่างตอนนี้ที่เราพยายามคุยกันอยู่คือเรื่องค่าแรงใช่ไหมนะครับก็ค่าแรงนะครับเอ๊ะ
ค่ะ ค่ะ สี่ร้อย
สี่ร้อยจะหกร้อยอีกไหมหรือจะอะไรยังไงนะครับอันนี้เป็นผลกระทบหลักนะครับอันนี้ไม่นับเรื่องของพลังงานที่ขึ้นขึ้นลงลงเนาะนะครับค่าพลังงานก็เป็นผลกระทบหลักเหมือนกันนะครับเรื่องการที่จะติด
ค่ะ ค่ะ อืม
solar roof นะครับมีพลังงานสีเขียวมีอะไรต่างๆนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นปัจจัยที่สองนะครับปัจจัยที่สามที่อาจจะเกี่ยวเนื่องกับสองก็คือน่าจะเป็นเรื่องของมาตรการกฎระเบียบต่างๆอะไรเนี่ยครับของของทางภาครัฐนะครับ
อืม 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 อืม
ผมเข้าใจว่าตัว tariff ต่างๆที่เป็นผลจากการเจรจานะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับและมาตรการต่างๆ carbon tax ที่จะมาในไม่ช้านี้ถูกไหมครับรวมถึง
ปีหน้าแล้วค่ะ
ครับ
มกราคมปีหน้าแล้ว <chuckles>
เนี่ยครับมาตรการเหล่านี้ครับก็เป็นอะไรที่ผู้ประกอบการก็กังวลนะฮะกังวลเช่นเดียวกันอันนี้ยังไม่นับเรื่องมาตรฐานสิ่งแวดล้อมนะครับที่จะเข้มงวดมากขึ้นนะครับเราจะมีประกาศของ กรมโรงงานนะครับมาตรฐานต่างๆนะครับน้ำใต้ดินอะไรพวกนี้ครับก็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 เป็นส่วนที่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 จะบีบเข้ามาครับครับใช่ครับ
อืม อ๋อ อันนี้คือปัจจัยท้าทายทั้งนั้นเลย คิดว่าจะมีคน
ใช่
คิดว่าจะมีแบบมีล้มอีกเยอะไหมคะ เอส เอ็ม อี
ถ้าถามผมไปหมดแล้วนะ เพราะนั้นเจ้าที่อยู่นี่น่าจะเป็นเจ้าที่ที่คิดว่าจะ
อ๋อ แกร่งละ
สู้กันอีกสัก สามสี่ ปีแล้วกันอ่ะแล้วก็มาดูกันอีกทีครับ
อืม แต่ สามสี่ ปีนี้หมายถึงว่ามันต้องมีเป็น สามสี่ ปีที่มันมีแนวโน้มฟื้นนะคะ ถ้าไม่ฟื้น
แน่นอนแน่นอนคืออย่างที่ผมบอกไงถ้าไปอีกสักสองปีแล้วก็โอ้ดูท่าไปไม่ไหวเดี๋ยวอาจจะมียกธงขาวอีกครับครับ
อ่า โอเคค่ะ แต่ว่ากรณีของทางเก็บภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ คืออันนี้ไม่กระทบกับเรามาก ไม่ได้เป็นปัจจัยเรา แต่ปัจจัยสำคัญที่สุดของเราคือดีมานด์ในประเทศ
เอ่อผมผมแชร์ ผมเพิ่มนิดนึงนะคุณนาวคือทางตรงเนี่ยผมเห็นว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เรากังวลมากกว่าคืออย่างนี้รถปิกอัพเราขายให้ใครล่ะเราขายให้เกษตรกร เราขายให้คนที่ทำธุรกิจถูกไหม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อนี่ทางอ้อม
ถ้าถูกไหมฮะถ้า
อืม
ผลิตผลทางการเกษตรเราส่งออกได้ไม่มากหรือแม้กระทั่งเราโดนตลาดนำเข้าใช่ไหมครับเข้ามาแทรกแซงเพราะฉะนั้นเกษตรกรรายได้ลดลง
อืม ค่ะ
นะครับเขาก็มีเงินที่จะซื้อรถปิกอัพน้อยลง
อืม
นะครับหรือตรงกันข้ามธุรกิจอาหารที่เราส่งออกทูน่านู่นนี่นั่นใช่ไหมครับไปเนี่ย
ค่ะ
ถ้าตรงนั้นได้รับผลกระทบ demand เขาลดลง คนก็ซื้อรถปิกอัพน้อยลงนะ นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ตรงนี้ต่างหากครับเป็นสิ่งที่เป็นผลกระทบทางอ้อมที่เรากังวล นะครับว่าว่าสุดท้ายมันคือหนีไม่พ้นนะฮะก็จะต้องกลับมาที่อุตสาหกรรมยานยนต์นั่นแหละครับ
อืม เพราะรอบนี้ที่เราเห็นเนี่ย ประเทศที่เป็นตัวอย่าง เขาเปิดแทบจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ของเรานี่อาจจะบอกว่า
นั่นนี่คือสิ่งที่เรากังวล
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เราขอไว้ อันนี้เราขอสงวนของเราไว้ แต่ประเทศอื่นๆเขาบอกเขาให้ร้อยเลยอ่ะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ถ้าให้ร้อยแบบนี้ก็แสดงว่าการตกลงกันในการที่เราจะเปิดตลาดสินค้าเกษตร ก็ต้องมีสูงพอสมควร ซึ่งอันนี้มันจะเป็นผลกระทบทางอ้อมที่คุณ
ครับ
คุณสุพจน์ห่วง
ใช่ใช่เป็นห่วงครับเป็นห่วงครับ
ค่ะ กระทบโดยตรงนี้คือ
คือมีทั้งคนได้คนเสียเนาะมีทั้งคนได้คนเสียครับ
อ่า กระทบโดยตรงนี้คืออะไร รถทำมาหากิน พวกรถปิกอัพ รถสิบล้อ
อ่าอ่าใช่ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นแชมป์ของเราในการผลิตภายในประเทศไหมคะ แล้วก็
ถูกต้องครับใช่ครับ
แต่ แต่จริงๆแล้วถ้าโดนเนี่ย มันน่าจะโดนหลายๆประเทศเลยไหมคะ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย เพราะว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาขอเจรจาเปิด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เกือบทุกประเทศเหมือนกัน
ครับ
ขนาดญี่ปุ่นเองก็ยังข้าวก็ยังต้องเปิดนะคะ
<laughs> ครับ คือเราไม่รู้คณะคณะเจรจานะครับจริงๆเบื้องหลังน่าจะมีอะไรอีกหลายๆอย่างก็อันนี้ต้องถือโอกาสให้กำลังใจทีมไทยแลนด์ด้วยเนาะนะครับท่านวิจัยก็ทำงานหนักครับช่วงนี้ครับ
ค่ะ ก็อย่างนี้เราประเมินว่านอกจากว่ากำลังซื้อภายในประเทศที่จะกระทบแล้วก็คือน่าจะเป็นต่างประเทศที่เราส่งออกด้วยไหมคะ คุณสุพจน์
อ่าอันนี้เป็นทางอ้อมแน่นอนครับใช่ครับถ้ากำลังซื้อเขาลดลงก็ถ้าถ้าเป็นส่งออกในส่วนของผมยานยนต์กับชิ้นส่วนเนาะก็ตามที่เมื่อกี้บอกครับ destination ก็คือโอเชียเนียก็ต้องจ้องเลยครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์กระทบไหมนะครับประเทศต่างๆในอาเซียนนะครับรายใหญ่ก็คืออินโดนีเซียมาเลเซียเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับเมื่อกี้อันที่สามคือตัวเซาท์แอฟริกา
อืม
นะครับแต่แต่ผมเชื่อว่าเกมนี้ทวีปแอฟริกาอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
นะครับเขาก็กำลังโตเหมือนกันนะครับครับ
อืม ค่ะ แล้วก็ปัญหาที่คนยังคิดกันไม่ตกคือ local content ค่ะ ไอ้ ไอ้กลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์นี่เราโดนบ้างไหมคะคุณสุพจน์
อ่าผมเหมือนทราบเลยคุณเราจะถามมีหน้านี้ฮะอันนี้เป็น local content ที่ที่เรารวบรวมจากกลุ่มยานยนต์ นะครับในสภาอุตสาหกรรมครับก็คือก็เอางี้ผมพูดคร่าวๆนะครับ
ค่ะ
local content สำหรับชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยผมแบ่งเป็นสองกลุ่ม ต้องทำความเข้าใจก่อนเนาะ
อืม
คือชิ้นส่วนยานยนต์คืออะไรฮะเหล็กอลูมิเนียมยางพลาสติกเนาะหลักๆคือประมาณนี้ครับ
อืม อืม
ถ้าเป็นกลุ่มเหล็กกับอลูมิเนียมเนี่ยเราใช้
ค่ะ
local content ได้น้อยครับเพราะเราไม่มีอุตสาหกรรมต้นน้ำที่เป็นโลหะ
ค่ะ อืม
ยังไงเราก็ต้องซื้อครับซื้อญี่ปุ่นซื้อเกาหลีซื้อไต้หวันซื้อจีนซื้ออินเดียไงก็ต้องซื้อนั้น
อืม อือฮึ
ตัวเลขเหล่านี้ครับนำมาคำนวณ local content ทั้งสิ้นเลยคุณเอา นะครับ
อืม
ก็ต้องตอบว่าถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นเหล็กอลูมิเนียมเนี่ยตอนนี้เราทำ local content ได้ ประมาณสัก ใกล้ๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน นะครับอันนี้คือเต็มกลืนเลย
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นยางพลาสติกนะครับยางเนี่ยเรามีน้ำยางเรามีอุตสาหกรรมยางในประเทศที่เป็นต้นน้ำนะครับพลาสติกเรามีอุตสาหกรรมปิโตรเคมีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราเรียกว่าเรามีวัตถุดิบต้นน้ำของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันนั้นเราน่าจะทำได้ห้าสิบ นะครับห้าสิบกว่าๆแล้วแต่ vary by part นะครับก็
อืม
ก็เลยตอบสองส่วนครับเหล็กพลาสติกทำได้โทษนะเหล็กอลูมิเนียมทำได้สี่สิบนะครับ
อืม
ยางพลาสติกทำได้มากกว่าห้าสิบครับประมาณนี้ครับ
อืม เอ๊ะ แล้วอย่าง อย่าง อ่า มีคนที่เข้ามาตั้งโรงงานผลิตอย่างอันแรกที่บอกว่าเป็นคนไทยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
อ่า tier หนึ่ง tier หนึ่ง
ครับ
อ่า
ครับ
อันนั้นเนี่ย แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นต่างประเทศ อันนั้นเขาโดนด้วยไหมคะ เขารวมด้วยไหมคะ local content แล้วมันจะมีผลในเรื่องของการที่เขาจะตัดสินใจว่า เอ๊ะ เขาอยู่แล้วเขาก็ต้องใช้ local content เท่านี้ แล้วก็ต้องเสียภาษีเท่านี้
โอเค
สูงกว่าประเทศอื่นๆที่เขาเนี่ยจะไปเลือกลงทุน อันนี้เรากำลังหมายถึง เอฟ ดี ไอ ละ เงินทุนเคลื่อนย้าย
อ่าเข้าใจ
มัน มันมีผลกระทบไหมคะ คุณสุพจน์
มีผลแน่นอนครับมีผลแน่นอนคุณนาวคือธุรกิจอ่ะดูต้นทุนเนาะ ดูต้นทุนเนาะเพราะฉะนั้นตัวภาษี นำเข้าที่ปลายทางถือเป็นต้นทุนอันหนึ่งนะ ใช่ไหมครับที่ทำให้ราคาพอไปถึงมือผู้บริโภคแล้วมันจะสูงขึ้นหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นคุณนาวถามสองประเด็นอันแรกคือตัวกำแพงภาษีนะครับที่เราจะโดนนะครับอันที่สองคือ
อืม
local content นะครับทั้งสองประเด็นนี้เกี่ยวข้องแน่นอนครับกับ เอฟ ดี ไอ ที่จะเข้ามา ในนามกลุ่มชิ้นส่วนเนี่ยเราได้รับ เราได้รับ การติดต่อนะครับแล้วก็ประสานงานนะครับง่ายๆเลยคือนักลงทุนที่มาใหม่เนี่ยจะเป็นนักลงทุนจีนเยอะที่เป็นชิ้นส่วนยานยนต์นะครับเขาเลือกเลยครับว่ายังมีมีหลายๆรายนะครับเขากำลังเฝ้าดูตรงนี้เลยครับว่าเราเจรจาแล้วผลเป็นยังไง นะครับแล้วเขาก็ถามเราทุกวันเลยว่าของเราถึงไหนแล้วนะครับถามว่าเขา benchmark กับใครตอนนี้เขา benchmark กับมาเลเซียเวียดนาม
อืม อืม อืม
นะครับคือถ้าเราเสียเปรียบเขาไปมาเลเซียแล้วเขาได้แต้มต่อมากกว่าเขาก็ไป
อืม
นะครับแต่ว่าข้อดีของเราเนี่ยผมยังเห็นว่าถ้าเปรียบเทียบกับประเทศต่างๆในอาเซียนเนี่ย
อืม
เราเข้า content เราได้เปรียบนะครับที่ผมบอกว่าโลหะเราทำได้น้อยเนี่ยผมยังเห็นว่าเราทำได้มากกว่าประเทศเหล่านั้นในอาเซียนนะ
อืม
นะครับก็เราเรายังไม่เสียเปรียบในเรื่องนั้นนะครับแต่ว่าเพราะนั้นเกมการเจรจาตรงนี้ครับก็จะมีผลค่อนข้างมาก
อืม
นะครับแต่ก็อีกครับที่เขาจะมาลงทุนเนี่ยถ้าเขาโดน section สองสามสองไปประเทศไหนโดนเท่ากันนะครับ นะครับก็มันมีมันมีรายละเอียดอยู่ครับแต่ว่าเกี่ยวแน่นอนครับ
อ๋อ อ่าอ่ะสมมุติว่าเราได้เท่าๆกับเวียดนามกับมาเล เราก็ยังได้เปรียบอยู่เพราะว่า supply chain ลึกกว่า
อ่า อันนี้ได้เปรียบครับ อันนี้ได้เปรียบ
สาธารณูปโภคเราโอเคอันนี้ได้แต่ถ้าเราสูงกว่าเวียดนามกับมาเลสักห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ อ่าฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้มี
ก็ต้องไปดูพิกัดอ่าถ้าพิกัดนั้นผู้ผลิตรายนั้นโดนเต็มๆไม่ได้เข้า section สองสามสองไปโดน reciprocal อ่า ถ้าอย่างนั้นเวียดนามก็จะได้แต้มต่อละ ครับ
โอ้โหโอ้โหมันแข่งขันกัน
ก็ง่ายๆแบบนี้เลย
ตัดเชือกเลยนะคะเนี่ย
ครับง่ายๆแบบนี้เลยครับ
โอ้โหง่ายๆแบบนี้
แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับคือเนี่ยนักลงทุนที่ติดต่อเราให้เราหา partner ให้เนี่ยครับตอนนี้เฝ้ารอเรื่องนี้เลยครับ
อืมอ่ะโอเคค่ะวันนี้เอ่อพูดคุยกันค่อนข้างหลายเรื่องทีเดียวนะคุณสุพจน์ค่ะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มา
ครับผม
เอ่อร่วมเปิดข้อมูลให้กับเราเพราะจริงๆเราเชื่อว่ากลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ในตลาดหุ้นไทยก็ ซบเซามานานแล้วก็ค่า พี อี ต่ำมากทีเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าบางบริษัท performance จะดีก็ตาม แต่คนรู้สึกว่าเราได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะ แต่ตอนนี้ฟังดูแล้วเหมือนว่าถ้าเป็นภาพรวมอุตสาหกรรมยานยนต์ คุณสุพจน์บอกว่าเรายังอยู่ในเหวอยู่ ตอนนี้พยายามที่จะเกาะขอบเหวให้ได้
ครับ
แล้วก็ยังอยู่ในห้อง
ครับ
ไอ ซี ยู แต่พ้นอาการโคม่ามาแล้ว แต่ก็ยังต้องอยู่ห้อง
อืม
ไอ ซี ยู รักษาตัวต่อ
ครับ
ก็หวังว่าไม่มีอะไรมาสะดุดนะคะ ในประมาณสัก สามถึงสี่ ปีต้องยืนยืนระยะให้ได้ <laughs> ถ้าเราสรุปอย่างนี้ ต้องยืนระยะให้ได้นะ สามสี่ ปีเนี่ย ก็แสดงว่า
ครับ
สามสี่ ปีนี้ก็ยังไม่ฟื้นนะคะ ไปฟื้นกันอีกทีก็อาจจะประมาณปีที่สาม ปีที่สี่เลย ส่งกำลังใจช่วยนะคะ
ครับ
คุณสุพจน์คะ
ครับได้ครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณสุพจน์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ